เอามาร้อยเรียงให้กับเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวอย่างใดเจ้า
วิถีชีวิตละหมู่เฮา วิถีชีวิตละหมู่เฮาทั้งหลายจะมีลวงลายก่อนเฮาร่วมสร้างหลอนว่า อันข้าแม่กว้างมาช่วยกันทางต่างให้มันดี อยู่กันเป็นสุขมีศักดิ์มีสีมีสามัคคีหมู่จุมพี่น้องประคับประคองพร้อมดองละเตือม ตุ่ม ตึงเตือมตึงต้มเดือด มาช่วยกันคิดและช่วยกันตัดสินใจ ขาดเหลือห้องใดหอมไป จนคุ้ม อำเปาะอำปล่อยตัวหอยดุมดุมละเป็นหมูเป็นจุมก่อนแล้วจากเวย คนที่มีมาสง่างามสวยจุ่มใจแห่งต้อยบะมีเหี่ยวแหง คนยอมมีแหงรักแห่งแรงเย็นลา เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะตั้งต้นไปถึง30 ปีก็คือมีคนที่มีพลังช่วยกันแย่งกัน เพื่อจะเสาะหาเงาหัวตัวตนได้จากเพลงที่ออกมาแต่กี้นะครับเป็นสร้อยเป็นแนว คนที่มีประวัติศาสตร์อันงดงามและเป็นนักประวัติศาสตร์สุดยอดที่นั่งอยู่และบอกเขาคือหมูว่าละแกแล้วที่เขามาเนี่ยเขามีอะไรอย่างดีๆนักขนาดเลยตั้งแต่ ภูมิปัญญาหรือภูมิปัญญาเนาะ จนกระทั่งถึงความเป็นสลาของย้องสุดยอดขนาด พระเจ้ากูเลงนองเนี่ยเอาไปแฝง พระราชวังเปิดในวัดชเวดากองสนามประเทศธรรมดานะครับพี่น้องชาวยองเนี่ยนะ และสิ่งต่างๆที่มันอยู่ผมว่าไตขืนไต ยอมไตหรือไตอะไรต่างๆเป็นคนที่สามารถบันดาล ความเจริญ ให้กับท้องถิ่นและเมืองมาหลายทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเขานั้นเป็นคนที่ผลิต ภูมิปัญญาออกมาแบบขาดสาย ในวันนี้ถ้าจะมาตั้งเก้ากันใหม่จะต้อง ก่อเก้าจากพี่น้องชาวบ้าน ร่วมสืบสานกับชุมชนเฮียนหูจากใจคน ไม่ใช่ ไปเอาที่ไหนมากับหมูเอามาโจ้งลงนี้ท่องแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยดีมันมาจากโลกาภิวัตน์อันนั้นน่ะไปทางหน้าเตอะนะครับลองมันมายั่งยืนแต่ถ้ามันมาเริ่มต้นที่การพัฒนาในแนวคิดวัฒนธรรมชุมชนอย่างที่กำลังจะปากันมาเนี่ยนะครับพี่น้องชาวบ้านทั้งหลายสามารถลุกขึ้นมากบการดีกันเองในฐานะสุปฏิปันโน และ ภูมิปัญญาสิ่งที่มีที่เนี่ยครับเขาฮ้องมันว่าตื่นของเราที่มาเกาะสองคนเป็นฮ้องตื่นทางสังคม ตื่นที่มันออกมาเนี่ยการจนกระทั่งเป็นอาชีพเนี่ยมันก็ฮ้องว่าตื่นแห่งวิชาชีพ ตื่นที่ออกมาที่มันเป็นฮักเป็นไม้มันก็ฮ้องตื่นธรรมชาติหลักนี้ที่นี่มีครบมูลและสามารถเอากินไปหันสิบญาติก็บเสี่ยงเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องสตางค์อย่างเดียวที่มันจะไปตั้งหน้าด้วยกันแต่มันเป็นเรื่องของอ่องอ อ่องอนั้นมีไว้สำหรับ พืชไม่ใช่มีไว้สำหรับแอบเนาะ ถ้าเมื่อใดเอาไว้แอบเมื่อนั้นก็เรียบร้อยนะครับเจอเลยครับ
ค่ะทีนี้ถ้าจะทำให้การท่องเที่ยวเกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเฮาแล้วก็อยู่ได้ไปแห่ง10 ปี20 ปีตั้งหน้านะเจ้าคนเดียวเยอะก็ได้เจ้าสองคนก็เยอะก็ได้ต้องเป็นความร่วมมือของผู้คนในหมู่บ้านเฮารวมถึงกับภาคีทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนชุมชนและวิชาการต่างๆนะคะและแห่งสำคัญนึงอีกตัวหนึ่งก็คือต้องมีเครือข่าย นะคะเครือข่ายจากบุคคลภายนอกนะคะสร้างความแข็งแกร่งของเครือข่ายเอาไปขายนะเจ้าและแห่งทางนึงก็คือว่าเราต้องมีความคิดสร้างสรรค์อย่างเช่นว่าเรามีเกาะแม่ไม้นะเจ้าเนี่ยใดให้คนมาแอวบ้านเฮา โฆษณาไปเลยค่ะสร้างเรื่องราวสร้าง story ว่าใครมาเกาะแม่ไม้แล้วจะมีคู่ทุกคนนะคะอันนี้เป็นจุดขายได้ยังเหมือนกับที่น่านเพิ่งเอาภาพกระซิบรักบรรลือโลกนะเจ้าที่จริงเป็นภาพวาดซึ่งเป็นภาพที่ชาวบ้านกำลังกระซิบกำลังนินทาคนอยู่ก็ได้นะคะแต่เปิ้ลเอามาเล่าเรื่องราวว่าแห่งภาพกระซิบรักบรรลือโลกแล้วก็มีศิลปินท้องถิ่นนะคะเขียนคำกระซิบรักที่เกาะอันฮิอันฮินะเจ้าเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นจุดขายได้เลยเพราะฉะนั้นอย่างของเราเหมือนกันเรามีเกาะแม่ไม้มีปลาไหลเผือกนะคะมีวัฒนธรรมมากมายดึงขึ้นมาสักตัวนะคะยิ่งโฆษณาว่าไข่เคิร์นไข่อยู่บนคานถ้ามาเกาะแม่ไม้นะคะแม่แอลมานอนสักวันนะคะปิ๊กไปจะได้กู้นะเจ้าอันนี้ก็คือเป็นกลยุทธ์อันหนึ่งนะคะฝากไว้ด้วยว่าเราทำคนเดียวก็ได้นะคะส่วนเรื่องของพัฒนาบุคลากรความรู้ความสามารถถ้าอยากจะได้ความช่วยเหลือด้านนี้นะคะมหาลัยแม่ฟ้าหลวงเรามีหน่วยงานเรียกว่าบริการวิชาการที่ยินดีที่จะมาช่วยพัฒนาบุคลากรเรื่องการบริหารจัดการการท่องเที่ยวเจ้าค่ะขอบคุณเจ้า
ครับ